สวัสดีครับวันน so like ี้จะมาแนะนำ5วิธีแก hmm, ้พวกชอบลากเตะย่งเตะเป็น oh. ยังไงไปดูไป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 มามามาไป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 อ้ยโอ้ยไอ้โอ้ยกจจับพิษหนังหอก เป็นแดมเลยมีเป็นแดดเลยปล่อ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 ยป่อยเฮ้ยรอ็เนื่อเดียวนะเเมื่อยแล้ว ปีนเ anyway, ้ตะกัวกตีเอฟเทีเด่น้ำเด็ดมดีดีอะไรเนี้ยเาไปไปไปเฮ้ยโอ้เหนดละเอ้าเอามาเมียอย่งเ่าะอูัวตีงานเนาะแรตียอุ้ยหลัตีนีเฮียบ้านตัวหลตีน

<laughs> <laughs> Nghịt lại quá Ủa, <laughs> lái Ồ.